คันนี้ส่วนลด 120,000 บาทค่ะทุกคนค่ะเป็นไปได้จริงๆนะคะสำหรับ Xpander น้ำมันคันนี้นะคะต้อนรับเข้าสู่ JEve No 1ก่อนนะคะทุกคนค่ะวันนี้นะคะพี่มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำนะคะคันนี้นะคะเรามีทุกรุ่นทุกสีเลยไม่ว่าจะขาวดำเทาดำบรอนซ์เงินนะคะและที่สำคัญคือส่วนลด 120,000 บาทมาพร้อมกับชุดแต่งด้วยนะคะรอบคันนะคะลูกค้าค่ะและก็มีกล้อง 360 องศาด้วยสำหรับแม่บ้านคนไหนที่รู้สึกว่าขับรถแล้วมันขัดใจมากๆเลยฟุตบาทรู้สึกว่าเอ๊ะฉันชนฟุตบาทบ่อยมากเลยคันนี้ไม่ต้องห่วงค่ะซื้อกับอีฟนะคะจัดไปเลยค่ะกล้อง 360 องศานะคะลูกค้าจะถอยได้อย่างแม่นยำเลยนะคะแล้วก็ส่วนต่อมาที่ไม่ให้ไม่ได้เลยก็คือ จอนะคะที่มาพร้อมกับจอเพดานนะคะด้านในนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะที่มีลูกแล้วนะคะสามารถเอาไปให้ลูกๆหรือว่าเด็กๆเนี่ยดูได้เลยหรือว่าใช้ได้เลยนะคะเด็กๆก็จะได้ไม่ดื้อไม่ซนในรถกันเนาะเดี๋ยวพามาดูแนะนำรู้จักรถกันก่อนนะคะเริ่มจากด้านหน้าเลยดีกว่ามา ถอยไปไหนเอ่ยตากล้อง เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะคะด้านหน้านะคะคันนี้นะคะเห็นไหมด้านหน้าเขาตัว GT เนี่ยเห็นไหมลูกค้าค่ะเขาจะมีความเรียบๆแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นดำเงาแบบนี้เลยนะคะส่วนถัดมาค่ะไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า LED แล้วนะคะเป็นไฟหน้าที่หลายๆท่านอยากได้คนที่ออก MY 22นะคะคืออยากได้มากเพราะว่าไฟหน้าตัวนี้คือแพงมากเท่าไหร่นะพี่เบส 37,000 เลยทีเดียวแต่ว่าตัวนี้ MY 23 คือให้มาแล้วนะคะสำหรับไฟหน้าตัวนี้นะคะถัดมาด้านข้างค่ะเดี๋ยวมาดูล้อแม็กสักนิดนึงนะคะล้อแม็กตัวนี้ค่ะเป็นตัว two-tone นะคะทุกคนเห็นไหมนี่มันมา2สีแบบนี้เลยนะคะแล้วตัวนี้เนี่ยก็เป็นแม็กขอบ17ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะทุกคนค่ะ เช็คก่อนเพื่อความมั่นใจเดี๋ยวตอบผิดตอนนี้ในหัวมันหลายรุ่นมากอ่ะดูภายในได้ไหม ดูภายในได้มาเลยมาโชว์ภายในกันสักนิดนึงภายในตอนนี้นะคะเป็น two-tone นะคะสำหรับรุ่น GT ของเรานะคะลูกค้าค่ะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลนะคะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าในกล้องเนี่ยลูกค้าอาจจะมองเห็นไม่ชัดเพราะว่าน้ำตาลของเขาเนี่ยเป็นน้ำตาลที่เข้มมากๆนะคะเป็นน้ำตาลที่เกือบจะดำแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามาเห็นรถตัวจริงเนี่ยมันถึงจะเป็น two-tone นะคะจอเดิมๆเขามีให้แต่เราเปลี่ยนให้นะคะลูกค้าค่ะเพราะว่าจอเดิมๆเขาเนี่ยมันไม่สามารถเล่นระบบอะไรได้เลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า Android Auto พวกนั้นคือมันไม่สามารถเล่นอะไรได้เลยแต่เดี๋ยวพี่จัดการเปลี่ยนให้ค่ะมีระบบ ควบคุมความเร็วนะคะ Cruise Control มาให้แล้วด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะทุกคนค่ะคันนี้เป็น7ที่นั่งนะคะด้านท้ายนี่สวยๆแบบนี้เลยดูไฟท้ายเขาเห็นไหม นี่มีความเป็นสามแฉกนะ กลางคืนนี่คือเห็นชัดแน่นอนเพราะไฟใหญ่ขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูสักนิดนึงค่ะก่อนไปด้านหลังกว้างขวางค่ะ7ที่นั่งนะคะแถว3นะคะเหมาะสำหรับเด็กตัวเล็กๆหรือว่าคนที่สูงไม่เกิน150แบบนี้ ไม่ใช่ไม่เกิน150ประมาณ150ถึง160ละกันถ้าไซส์พีอาจจะไม่ได้นะคะต้องไปนั่งแถว1หรือแถว2นะคะคันนี้ค่ะพับเบาะง่ายค่ะดึงตัวนี้มานะคะแล้วก็ดันกลับไปแบบนี้แล้วที่สำคัญคือพับเรียบเลยนะคะพอเราพับแถวที่3แบบนี้แล้วเนี่ย พื้นที่เก็บสัมภาระของเรานี่คือเหลือเฟือเลยใส่ไปได้อีก 2-3 คนเลยนะเอาจริงๆ อ่ะวันนี้ฝากแคมเปญดีๆไว้ด้วยนะคะลูกค้าค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็บอกต่อด้วยเพราะคันนี้ลดกระหน่ำ summer sale จริงๆ 120,000 บาทนะคะพร้อมของแต่งอีกเพียบเลยนะคะทุกคนค่ะวันนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนไปละบ๊ายบาย